โอ๊ตคุณนายว่าอากาศมันไม่ fresh เลยอ่ะโอ๊ต
มาพบท่านรองนันทนาค่ะอยู่ชั้นไหนคะ ชั้นสี่ ขอบคุณค่ะ
โอ๊ตจ๊ะ ของที่เราเตรียมไว้เนี่ย ทันไหมจ๊ะ
ทันค่ะ เตรียมพร้อมค่ะคุณนาย
อืม เออดีมากจ้ะ มาจ้ะ โอ๊ต คุณนายว่ามันร้อนมากเลยอ่ะ สดชื่นจังเลยจ้ะโอ๊ตโอ้ยเย็นสบาย โอ๊ตโอ๊ตเตรียมของพร้อมยังจ๊ะ
พร้อมแล้วค่ะคุณนาย
ดีมากจ้า เดี๋ยวถ้าเกิดเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณนายพาไปเลี้ยงนะจ๊ะเนี่ยงานเนี้ยงานใหญ่ของเราเลย
มาพบท่านรองนันทนาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะหนู
ใช่คุณนายสุธามณีศรีสมรอมรรัตนาวดีเกียรติอภิวัฒน์
ใช่จ้า จ้า
เออยังเอ่ยชื่อไม่หมดเลย
ขออนุญาต
สวัสดีค่ะท่านรองค่ะเดียนมาตั้งใจมาสวัสดีปีใหม่ท่านรองเลยนะคะ
อ๋อสวัสดีค่ะ เดี๋ยว คุณสุธามณีใช่ไหมคะอ๋อค่ะค่ะมีอะไรเหรอคะ
ใช่ค่ะ ในช่วงนี้ถ้ามีอบรมสัมมนาดูงานต่างประเทศนะคะอย่าลืมบริษัทเดียนนะคะเดียนมีของเล็กๆน้อยๆมาฝากท่านรองค่ะโอ๊ต
ค่ะ อ๋อ อ๋อเหรอคะ ค่ะเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคะคุณสุธามณีค่ะใจเย็นๆนะคะคือตรงเนี้ยนะคะสำนักงานกพรนะคะยินดีช่วยคุณสุธามณีในทุกเรื่องอยู่แล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้สำนักงานกพรเนี่ยมีนโยบายสำคัญนะคะ No Gift Policy นะคะเพราะฉะนั้นคุณสุธามณีค่ะไปเดินเรื่องได้ปกติเลยถ้ามีประเด็นอะไรยังไงให้ความช่วยเหลือยังไงดิฉันยินดีให้ความช่วยเหลือเต็มที่นะคะไม่เป็นไรนะคะเก็บเอาไว้ก่อนนะคะ
โอ๊ต
เก็บเลยนะคะ
ขอบพระคุณมากค่ะท่านรองงั้นเดียนลาเลยนะคะท่านรองค่ะ
โอ้ยค่ะไม่เป็นไรนะคะ ค่ะค่ะยินดีนะคะถ้ามีอะไรก็มาแล้วกันนะคะ
โอ๊ตค่ะ ค่ะ ค่ะ